สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมในเกม Mu Origin นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ต่อจากตอนที่ 6 นะครับ ที่ผมสามารถ เปิดได้กางเกงม่วงตัวนี้มานะครับ นี่ครับ เป็นกางเกงสีม่วงตัวนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับออปชันตัวเก่าแล้ว SP ลบไป 1,000 ครับ คุณสมบัติเราสวมใส่ แต่ว่าคุณสมบัติอื่นๆนั้นบวกเยอะครับ อย่างเช่นป้องกัน Lucky Kick แล้วก็ความเสียหาย สะท้อนความเสียหาย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ คราวนี้เมื่อเราจะนำมาใส่ครับ ก่อนที่เราจะนำมาใส่เราก็ต้องย้ายอุปกรณ์กางเกงสีฟ้าของผมที่มีอยู่หมวก 7 มาเป็นคุณสมบัติของไอตัวสีม่วงนี้ก่อน แล้วก็มาที่แปรรูปนะครับ สืบทอดอุปกรณ์ มาเลือกกางเกงที่เราสวมใส่อยู่ครับ เลือกเป็นใช้เงิน เสร็จแล้ว แล้วออปชันที่เหลือนะไล่ล่ากับคุณสมบัติเนี่ยที่เราตีบวกเอาไว้ ก็มานี่ครับ เพิ่มเติม ถ่ายทอดครับ เลือกครับ นี่ครับ ไล่ล่า10ย้ายมาใส่สีม่วง ปั๊บ กางเกงสีม่วงเราก็จะ มีออปชัน เห็นไหมครับ บวก7เราก็กดสวมใส่ เห็นไหม damage เพิ่มครับ กดสมบัติ สีม่วงก็นี่ครับ ถ้าเราใส่สีฟ้าไอ้สีเขียว 8 ชิ้น ความเสียหายลดลงบวก 3% สีฟ้า 8 ชิ้น ลดลง 5% สีม่วง 8 ชิ้น ลดลง 8% แต่ตอนนี้เรามีแค่ 1 ชิ้นนะครับ เราก็ต้องพยายามสะสมครับ หรือไม่ก็2ครับ ถ้าโชคดีก็ได้ครับ ตอนนั้นผมก็เคยได้ก็ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ของไนท์ผมก็เอาทิ้งไปแล้ว ก็ รอครับ รอเวลาครับ อีก 31 ชั่วโมงครับ จากนั้นเราจะจับฟรีอีกรอบหนึ่งครับ ครับนะครับ ถือว่า ไม่มีออปชันพิเศษครับ นี่ครับ ถือว่าดีครับ คุณสมบัติครับ นี่ครับ ไม่หล่อขึ้นมาเยอะครับ ครับ ก็ ส่วนเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวจะอธิบายการหาของมา รวมๆให้มันได้ของฟ้า หรือไม่ก็อธิบายเกี่ยวกับวิธีการเทคนิคหาของม่วง โอเคนะครับ เองก่อนครับ โอเค เราไม่ใช้แล้วครับ นี่ครับ ปั๊บ โอเคที่ผมไม่ใช้แล้วก็จะมีอยู่ 3 ตัว แล้วก็จะบวกอีกขั้นหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ Class ยังไม่ถึงครับ <laughs> ก็คงต้องรอเก็บเลเวลไปอีก เยอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ